สวัสดีครับเดี๋ยวพามาซ่อมไฟฉายคาดหัวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอาการเป็นยังไงนะครับ
มันติดนะครับมันติดแต่มันติดกระพริบ นี่นะมันกระพริบแบบนี้ ออกแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองแกะออกมาดูนะว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ก็ดูไปตาม เนื้องานนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่มันใช้กี่โวลต์นี่ ต้องวัดดูน่าจะ3 โวลต์หรือเปล่า ไฟ 4.2 โวลต์มาเข้า บวกฝั่งนี้ก็จะเข้าลบโอ้มันเป็นมันละลายนะครับนี่ เห็นชัดหรือเปล่านี่ มันละลายมันน่าจะร้อนเนี่ยเดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้หน่อย แตะติดแตะดาบแล้วนี่เห็นไหมนี่ หาสวิตช์ มาเปลี่ยน นะครับ ผมจะใช้น้ำมันตัวนี้ เป็น WD40 พวกล้างคอนแทคพวกคราบ ฝุ่นตะกรันควันพวกออกไซด์อิเล็กทรอนิกส์อันนี้อะไรใหม่นะครับก็สั่งอะไรใหม่มาแล้ว ตัวนี้อะไรมันจะมีค่า ต่าง K กันนะครับบางทีจะเป็น 10K 20K 30K ตอนนี้ก็แบตหมดนะเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กก่อน เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็ลองเปิดปิดดูทดสอบดูเลย เนี่ยไอ้มาแล้ว มาแล้ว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  อ่ะโอเค ใช้ได้ เดี๋ยวลอง step 2ก่อนมันจะมีเหรอน่าจะ 2-3 step นะ นี่ โอเค ใช้ได้ครับอันนี้ step กระพริบ ปิด เปิดเป็นติดตลอดนะเร่งได้ ดีได้เร่งได้ เร่งเสร็จอันนี้ก็กระพริบ นี่กระพริบ step 2แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเป็นติดตลอด โอเคก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม